กินเหล้าทำให้เรานอนหลับง่ายจริงหรือคะ
อืม เป็นคำถามที่หมอเจอบ่อยครับ ตัวเหล้าเนี่ยครับ มันเป็นสารที่กดสมองเราครับ ทำให้เราง่วงได้แล้วก็นอนหลับได้ แต่การที่เรานอนหลับจากฤทธิ์ของการกินเหล้า หรือกินเบียร์ หรือกินไวน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้กดสมองในระยะยาวได้ครับ ทำให้เกิดอัลไซเมอร์ สมองเสื่อม หรือมีภาวะทางจิต เป็นโรคซึมเศร้า โรคไบโพล่าได้ในอนาคต กินนานๆไม่ดีอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากการ กินเหล้า มากินยานอนหลับ ชนิดที่มันปลอดภัย หรือเป็นตัวยาซึ่งไม่ใช่ยานอนหลับ แต่มีฤทธิ์ที่ ทำให้เรานอนหลับได้ หรือยาที่มีฤทธิ์ เปรียบเสมือนฮอร์โมนในสมอง ซึ่งเป็นฮอร์โมนเกี่ยวข้องกับการนอนหลับเราได้ มันจะเป็นผลดีกับร่างกายเรามากกว่า ดีกว่าไปกินเหล้านะครับ กินเหล้าให้นอนหลับมันเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวครับ